คุณผู้หญิงที่อายุ ห้าสิบ บวก เคยคิดไหมว่าชีวิตรักหลังจากนี้จะจืดจาง หลายคนอาจยอมรับว่านี่คือเรื่องปกติของวัย แต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลย วันนี้เราจะมาเปิดความจริง สี่ ปัญหาสำคัญ ที่ผู้หญิงสูงวัยส่วนใหญ่ต้องเจอในเรื่องชีวิตรัก พร้อมเผยเคล็ดลับฟื้นฟูความสุขให้กลับคืนมาอีกครั้ง รับรองว่าคุณจะตกใจและชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่เป็นสุภาพสตรีทุกท่านนะครับ ในเส้นทางของชีวิตคู่ที่ยาวนาน ความรักและความใกล้ชิดนั้น เปรียบเสมือนบทเพลงที่คนสองคนบรรเลงร่วมกันนะครับ ในช่วงวัยหนุ่มสาว บทเพลงนั้นอาจจะร้อนแรง และมีจังหวะที่รวดเร็ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป บทเพลงก็ค่อยๆ แปรเปลี่ยนท่วงทำนอง ไปเป็นความลึกซึ้ง อบอุ่น และเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่เป็นเหมือนท่อนโซโล่ที่งดงามในบทเพลงนี้ แต่เมื่อเราเดินทางมาถึงวัยใกล้ฝั่ง หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าท่วงทำนองท่อนนี้มันเริ่มบรรเลงได้ไม่เหมือนเดิม มันอาจจะขาดหายไป หรือไปไม่ถึงจุดที่เคยสร้างความสุข และความอิ่มเอมใจให้กับเรา ผมกำลังพูดถึงเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งนะครับ นั่นก็คือ การถึงจุดสุดยอด หรือความสุขสมทางเพศครับ ความเปลี่ยนแปลงนี้มักจะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ และสร้างความสับสน ความกดดัน และความรู้สึกโดดเดี่ยวให้กับคุณผู้หญิงจำนวนไม่น้อย จนทำให้หลายท่าน เลือกที่จะเก็บมันไว้กับตัวเอง ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากพูดคุยกับใครเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง เข้าสู่ช่องไม้ไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่เราได้ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต กับผมดิเรกผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตทุกท่าน มาเปิดใจคุยกันในหัวข้อที่ต้องอาศัยความอ่อนโยนและความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างสูงที่สุดครับ เราจะมาสำรวจถึง สี่ ปัญหาสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงสูงวัยไม่สามารถถึงจุดสุขได้เหมือนเดิม แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขและปรับตัวได้อย่างไรครับ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี ได้เข้าใจก่อนว่านี่ไม่ใช่ความผิดหรือความบกพร่องของท่านเลยแม้แต่น้อยนะครับ และมันก็ไม่ได้หมายความว่า ความรักหรือความปรารถนาในตัวคู่ครองของท่าน ได้ลดน้อยลงไปครับ ความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ และมีสาเหตุที่ซับซ้อนทั้งทางร่างกายและจิตใจครับ เป้าหมายของการพูดคุยกันในวันนี้ คือการที่เราจะมาทำความเข้าใจถึงสาเหตุเหล่านั้น เพื่อที่เราจะได้เลิกโทษตัวเอง ลดความกดดัน และค้นพบหนทางที่จะกลับมามีความสุขกับความใกล้ชิด ในบทใหม่ของชีวิตได้อย่างเข้าใจและงดงามอีกครั้งครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงปัญหาแต่ละข้อ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี ได้เข้าใจพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆ ให้ทุกท่านได้เห็นภาพตรงกันก่อนนะครับว่า การที่ผู้หญิงเราจะสามารถเดินทางไปถึงจุดสุดยอดได้นั้น มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและมหัศจรรย์อย่างยิ่งครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ร่างกายส่วนล่างของเราเท่านั้นนะครับ แต่สมองคืออวัยวะเพศที่สำคัญที่สุดของเราครับ มันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของหลายระบบครับ ตั้งแต่ระบบประสาทที่ต้องรับความรู้สึกจากการสัมผัส ระบบไหลเวียนเลือดที่ต้องสูบฉีดเลือดไปข้างบริเวณอวัยวะเพศ เพื่อเพิ่มความไวต่อการรับความรู้สึก ระบบฮอร์โมนที่ช่วยสร้างความต้องการและความพร้อมของร่างกาย และที่สำคัญที่สุดคือ สภาวะทางจิตใจที่ต้องรู้สึกผ่อนคลาย ปลอดภัย และมีสมาธิจดจ่ออยู่กับความสุขในขณะนั้นครับ เมื่อใดก็ตามที่องค์ประกอบข้อใดข้อหนึ่งขาดหายไป หรือถูกรบกวน ก็อาจจะทำให้การเดินทางในครั้งนั้น ไปไม่ถึงจุดหมายได้ เมื่อเราเข้าใจภาพรวมนี้แล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า สี่ ปัญหาหลักๆ ที่มักจะมาขัดขวางการเดินทางไปสู่ความสุขสมโดยวัยของเรานั้น มีอะไรบ้าง ปัญหาที่ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและฮอร์โมน เมื่อสวนสวยต้องการการดูแลที่เปลี่ยนไป ปัญหาข้อแรกนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพที่ตรงไปตรงมา และเป็นรากฐานของปัญหาอื่นๆทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่เกิดจากการลดลงของฮอร์โมนเพศหญิง อย่างเอสโตรเจน เมื่อเราเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนครับ ในวัยสาว ฮอร์โมนเอสโตรเจน เปรียบเสมือนผู้ดูแลสวนที่ขยันขันแข็งครับ เขาจะคอยดูแลให้เนื้อเยื่อบริเวณช่องคลอดและคลิตอริส ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความรู้สึกทางเพศของผู้หญิงเรานั้น มีความหนา นุ่ม ยืดหยุ่น และที่สำคัญคือ มีเลือดมาหล่อเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์ครับ แต่เมื่อฮอร์โมนเอสโตรเจนลดระดับลงอย่างฮวบฮาบในวัยทอง ผู้ดูแลสวนคนนี้ก็หายไปครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างตามมาครับ การไหลเวียนของเลือดลดลง นี่คือหัวใจสำคัญของปัญหาเลยครับ เมื่อเลือดไหลเวียนมายังบริเวณคลิตอริสและเนื้อเยื่อรอบๆได้น้อยลง ก็จะส่งผลโดยตรงให้ความไวต่อการสัมผัสของเราก็ลดลงตามไปด้วยครับ การกระตุ้นในรูปแบบเดิมๆ หรือระยะเวลาเท่าเดิม อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เรารู้สึกเสียวซ่าน และตื่นตัวได้เหมือนเก่า ภาวะช่องคลอดแห้งและฝ่อหรือ vaginal atrophy ผนังช่องคลอดจะบางลง แห้ง และขาดความยืดหยุ่นครับ ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้เกิดความเจ็บปวดขณะมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความรู้สึกโดยรวมอีกด้วยครับ การตอบสนองที่ช้าลง ร่างกายของเราอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้น ในการที่จะอุ่นเครื่อง หรือไปถึงจุดที่มีความพร้อมทางร่างกายอย่างเต็มที่ครับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นเรื่องทางกายภาพโดยแท้จริงครับ เปรียบเสมือนเครื่องดนตรีชิ้นเดิมที่เคยบรรเลงได้อย่างไพเราะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สายของมันอาจจะหย่อนลงเล็กน้อย หรือต้องการการสัมผัสที่แตกต่างไปจากเดิม เพื่อที่จะสร้างเสียงที่งดงามขึ้นมาได้ครับ วิธีแก้ไขและปรับตัว หนึ่ง การสื่อสารคือจุดเริ่มต้น นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ การเปิดใจพูดคุยกับคู่ครองถึงความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้น จะช่วยลดความกดดันและความเข้าใจผิดลงได้อย่างมหาศาลครับ บอกกับเขาอย่างอ่อนโยนว่าร่างกายของเราต้องการการกระตุ้นที่แตกต่างไปจากเดิม ต้องการเวลาที่มากขึ้น หรือต้องการการสัมผัสที่อ่อนโยนขึ้นครับ สอง ให้ความสำคัญกับการเล้าโลม หรือ foreplay ในวัยนี้การเล้าโลมไม่ใช่แค่อาหารเรียกน้ำย่อยอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคืออาหารจานหลักที่ขาดไม่ได้เลยครับ การใช้เวลาในการโอบกอด จูบ และสัมผัสร่างกายของกันและกันให้ยาวนานขึ้น จะช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนไปยังบริเวณนั้นได้ดีขึ้น และช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ครับ สาม การใช้สารหล่อลื่น หรือ lubricant สำหรับปัญหาช่องคลอดแห้งและความเจ็บปวด การใช้เจลหล่อลื่นชนิดที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบ หรือ water based lubricant คือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราครับ มันจะช่วยลดการเสียดสีที่ไม่พึงประสงค์ และทำให้ประสบการณ์ทางเพศกลับมานุ่มนวลและมีความสุขได้อีกครั้งครับ การใช้สารหล่อลื่นไม่ใช่สัญลักษณ์ของความบกพร่องนะครับ แต่คือสัญลักษณ์ของความฉลาดในการใช้เครื่องมือช่วยครับ สี่ การปรึกษาแพทย์ หากปัญหาช่องคลอดแห้งและฝ่อส่งผลกระทบต่อชีวิตของท่านมาก การปรึกษาสูตินรีแพทย์เป็นทางเลือกที่สำคัญครับ แพทย์อาจจะพิจารณาให้การรักษาด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนชนิดใช้เฉพาะที่ เช่น ครีมทา ยาเม็ดสอด หรือวงแหวน ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูสุขภาพของเนื้อเยื่อบริเวณนั้นให้กลับมาแข็งแรงและชุ่มชื้นได้อีกครั้ง โดยมีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายน้อยมาก และมีความปลอดภัยสูงครับ
ปัญหาที่สอง กำแพงในใจ ปัจจัยด้านจิตใจและอารมณ์ หลังจากที่เราได้จัดการกับเรื่องของร่างกายไปแล้ว ตอนนี้เราต้องมาดูแลห้องควบคุมที่สำคัญที่สุดของเรา นั่นก็คือจิตใจและอารมณ์ของเราเองนั่นเองครับ อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่า สมองคืออวัยวะเพศที่สำคัญที่สุด หากจิตใจของเรากำลังว้าวุ่น เต็มไปด้วยความกังวล หรือไม่ได้จดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ การเดินทางไปสู่ความสุขสมก็ย่อมเป็นไปได้ยากครับ ปัจจัยทางจิตใจที่มักจะเข้ามาเป็นกำแพงขวางกั้นในวัยของเราได้แก่ หนึ่ง ความวิตกกังวลเกี่ยวกับสมรรถภาพ หรือ performance anxiety เมื่อผู้หญิงเราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถึงจุดสุดยอดได้ยากขึ้น ก็อาจจะเริ่มเกิดความกดดันขึ้นมาในใจครับ ครั้งนี้ฉันจะรู้สึกไหมนะ ทำไมฉันไม่รู้สึกเหมือนเดิมเลย ฉันกำลังทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่า ความคิดเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นตัวทำลายความสุขที่ร้ายกาจที่สุด มันจะเปลี่ยนกิจกรรมที่ควรผ่อนคลาย ให้กลายเป็นการสอบที่เราต้องพยายามทำคะแนนให้ได้ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกเกรง และไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองไปกับความสุขได้อย่างเต็มที่ครับ สอง ความเครียดจากเรื่องอื่น ๆ ในชีวิต ชีวิตในวัยกลางคนของเรานั้นเต็มไปด้วยความรับผิดชอบใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องงาน การเงิน สุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัว หรือเป็นห่วงลูกหลาน ความเครียดเหล่านี้จะทำให้สมองของเราไม่ว่างพอที่จะมาจดจ่ออยู่กับเรื่องของความสุขและความใกล้ชิดได้ครับ สาม ภาพลักษณ์ของร่างกาย เมื่ออายุมากขึ้น รูปร่างของเราย่อมเปลี่ยนแปลงไป อาจจะมีริ้วรอย มีไขมันส่วนเกิน หรือผิวพรรณที่ไม่ได้เต่งตึงเหมือนเก่า ซึ่งอาจทำให้คุณผู้หญิงหลายท่านรู้สึกสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยงาม หรือไม่น่าดึงดูดใจสำหรับคู่ครองอีกต่อไป ความรู้สึกนี้จะทำให้เราไม่กล้าที่จะเปิดเผยร่างกาย และไม่สามารถมีความสุขกับมันได้อย่างเต็มที่ครับ สี่ ปัญหาความสัมพันธ์ที่สะสม ความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ความน้อยใจ หรือความรู้สึกไม่ได้รับการใส่ใจจากคู่ครองที่สะสมมาเป็นเวลานาน ก็สามารถสร้างระยะทางด้านอารมณ์ และส่งผลกระทบโดยตรงต่อความใกล้ชิดทางกายได้เช่นกันครับ
วิธีแก้ไขและทลายกำแพงในใจ หนึ่ง เปลี่ยนโฟกัสจากจุดหมายมาที่การเดินทาง พยายามเลิกตั้งเป้าหมายว่าจะต้องถึงให้ได้ในทุกๆ ครั้งครับ แต่ให้เปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับความสุขระหว่างทางแทนครับ มีความสุขกับการได้โอบกอด การได้สัมผัส หรือการได้รู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นจากคู่ครอง เมื่อเราลดความกดดันเรื่องจุดหมายลงไปแล้ว จิตใจของเราจะผ่อนคลายขึ้น และบ่อยครั้งที่การเดินทางนั้นจะพาเราไปถึงจุดหมายได้เองโดยไม่รู้ตัวครับ สอง ฝึกสติและอยู่กับปัจจุบัน mindfulness
ในระหว่างที่มีความใกล้ชิดกัน พยายามดึงสติของท่านกลับมาอยู่ที่ร่างกาย และการสัมผัสในขณะนั้นครับ รับรู้ถึงลมหายใจ ความรู้สึกอุ่นจากการสัมผัส หรือความรู้สึกซาบซ่านที่เกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อใดก็ตามที่คิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่นแวบเข้ามา ก็ให้ค่อยๆ ดึงไม่กลับมาที่ความรู้สึกในปัจจุบันครับ สาม สื่อสารอย่างอ่อนโยน พูดคุยกับคู่ครองของท่านถึงความรู้สึกของท่าน บอกเขาว่าอะไรที่ทำให้ท่านรู้สึกดี และอะไรที่ทำให้ท่านรู้สึกกดดันครับ การสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดครับ สี่ สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ทำให้ห้องนอนเป็นพื้นที่แห่งความรัก และความใกล้ชิดอย่างแท้จริงครับ อาจจะเปิดเพลงเบาๆ จุดเทียนหอม หรือนวดผ่อนคลายให้กันและกันก่อน เพื่อช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้คลายความกังวลจากเรื่องต่างๆในตอนกลางวันลงไปครับ ปัญหาที่สาม ผลกระทบจากสุขภาพและยาที่ใช้ ตัวแปรที่ไม่ควรมองข้าม ปัญหาข้อที่สามนี้เป็นเรื่องที่หลายท่านอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะครับว่า สุขภาพโดยรวมและยาที่เรารับประทานอยู่เป็นประจำนั้น ก็สามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อความสามารถในการถึงจุดสุดยอดของเราได้เช่นกันครับ หนึ่ง โรคประจำตัวเรื้อรัง โรคต่างๆที่พบได้บ่อยในวัยของเราเช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ล้วนส่งผลกระทบต่อระบบไหลเวียนเลือด และระบบประสาทของเราได้ทั้งสิ้นครับ ซึ่งอย่างที่เราได้คุยกันไปครับว่า สองระบบนี้คือหัวใจสำคัญของการตอบสนองทางเพศ หากเส้นประสาทที่รับความรู้สึกถูกทำลายไป หรือเลือดไม่สามารถไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะเพศของเราได้ ก็ย่อมทำให้ความรู้สึกทางเพศลดลง และถึงจุดสุดยอดได้ยากขึ้นเป็นธรรมดาครับ สอง ผลข้างเคียงจากยา ยาหลายชนิดที่จำเป็นต่อการรักษาโรคประจำตัว ก็อาจจะมีผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ต่อเรื่องนี้ได้เช่นกันครับ กลุ่มยาที่พบได้บ่อยที่สุดคือ ยาต้านเศร้า โดยเฉพาะในกลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ ซึ่งอาจจะไปรบกวนสารสื่อประสาทในสมองที่เกี่ยวข้องกับความสุขทางเพศโดยตรงครับ นอกจากนี้ ยาลดความดันโลหิตบางกลุ่ม หรือยาอื่นๆ ก็อาจจะมีผลกระทบได้เช่นกัน สาม ภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อน ในผู้หญิงที่เคยคลอดบุตร หลายคนกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานอาจจะหย่อนยานลง ทำให้ความรู้สึกในระหว่างการสอดใส่เปลี่ยนไป ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อการถึงจุดสุดยอดได้เช่นกันครับ วิธีแก้ไขและปรับตัว หนึ่ง ควบคุมโรคประจำตัวให้ดีที่สุด การดูแลสุขภาพโดยรวมของเราให้แข็งแรง ควบคุมระดับน้ำตาลและความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่จะดีต่อสุขภาพโดยรวมเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นการช่วยรักษาฟื้นฟูสุขภาพทางเพศของเราไปในตัวด้วยครับ สอง ปรึกษาแพทย์เรื่องผลข้างเคียงของยา หากท่านสงสัยว่ายาที่ท่านกำลังรับประทานอยู่ อาจจะเป็นสาเหตุของปัญหา สิ่งที่ท่านต้องทำคือ การปรึกษาแพทย์ที่เป็นผู้สั่งยานั้นๆนะครับ อย่าหยุดยาหรือปรับยาเองโดยเด็ดขาดนะครับ ในหลายกรณี แพทย์อาจจะสามารถพิจารณาปรับเปลี่ยนไปใช้ยาตัวอื่นที่มีผลข้างเคียงด้านนี้ได้น้อยกว่าได้ครับ สาม ฝึกบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน Kegel Exercises การฝึกขมิบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานให้แข็งแรงขึ้น จะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นกระชับขึ้น และอาจจะช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศได้ครับ ปัญหาที่ สี่ การกระตุ้นที่ไม่เพียงพอหรือไม่ถูกวิธี การค้นพบเส้นทางสายใหม่ มาถึงปัญหาข้อสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้จริง และมักจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดสำหรับหลายคู่เลยนะครับ นั่นก็คือการที่เราอาจจะยังคงยึดติดอยู่กับวิธีการดำเนิน ที่เคยผลในวัยสาว โดยที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับร่างกายของเราในปัจจุบันครับ
อย่างที่ได้กล่าวไปครับว่า เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของผู้หญิงเราต้องการการกระตุ้นที่ตรงจุดและยาวนานขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณคลิตอริส ซึ่งเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาทรับความรู้สึกทางเพศนับพันเส้นครับสำหรับผู้หญิงส่วนใหญ่แล้ว การกระตุ้นที่คลิตอริสโดยตรง คือเส้นทางที่สำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่การถึงจุดสุดยอดได้ครับ การมีเพศสัมพันธ์โดยการสอดใส่เพียงอย่างเดียว อาจจะไม่สามารถกระตุ้นที่จุดนี้ได้อย่างเพียงพอสำหรับผู้หญิงหลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะในวัยของเราครับ วิธีแก้ไขและปรับตัว การสำรวจร่างกายของตัวเอง นี่คือการบ้านที่สำคัญที่คุณผู้หญิงสามารถมอบให้กับตัวเองได้ครับ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วค่อยๆสำรวจร่างกายของท่านดูว่า การสัมผัสในรูปแบบไหน ที่บริเวณใดและด้วยน้ำหนักขนาดไหน ที่ทำให้ท่านรู้สึกดีที่สุดในตอนนี้ครับ การที่เรารู้จักร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริง คือก้าวแรกที่จะทำให้เราสามารถบอกคู่ครองของเราได้ว่าเราต้องการอะไรครับ การสื่อสารความต้องการอย่างชัดเจน หลังจากที่เรารู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดี ก็ถึงเวลาที่จะต้องรวบรวมความกล้าและสื่อสารกับคู่ครองของเราครับ อาจจะใช้วิธีพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา หรืออาจจะใช้วิธีที่อ่อนโยนกว่านั้น เช่น การใช้มือของท่านนำทางมือของเขาไปยังจุดที่ท่านต้องการ หรือการส่งเสียงตอบสนองเมื่อเขาสัมผัสได้ถูกจุดครับ การใช้เครื่องมือช่วย
ในปัจจุบันมีอุปกรณ์ช่วยสร้างความสุขสำหรับผู้หญิง หรือ Sex Toys วางขายอย่างเปิดเผย และมีรูปแบบที่สวยงามน่าใช้มากมายครับ การใช้เครื่องสั่นหรือไวเบรเตอร์มาช่วยกระตุ้นบริเวณคลิตอริส สามารถเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม ในการช่วยให้ผู้หญิงหลายท่าน ค้นพบความสมสมได้อย่างง่ายขึ้นและเร็วขึ้นครับ นี่ไม่ใช่เรื่องน่าอาย หรือเป็นสัญลักษณ์ของการนอกใจนะครับ แต่คือการที่คู่รักร่วมมือกันใช้เครื่องมือเพื่อสร้างความสุขให้แก่กันและกันครับ ลองเปลี่ยนท่าทาง ท่าทางในการมีเพศสัมพันธ์บางท่า อาจจะเอื้อให้เกิดการกระตุ้นที่คลิตอริสได้ดีกว่าท่าอื่นๆครับ เช่น ท่าที่ผู้หญิงอยู่ด้านบน หรือ Woman on top ซึ่งจะทำให้เราสามารถควบคุมจังหวะและมุมองศาที่ทำให้เกิดการเสียดสีบริเวณนั้นได้ดีที่สุดครับ จากทั้ง สี่ ปัญหาที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ จะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีทางออกเลยใช่ไหมครับ มันคือการเดินทางครั้งใหม่ ที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในร่างกาย การดูแลจิตใจ การจัดการสุขภาพโดยรวม และที่สำคัญที่สุดก็คือ การสื่อสารและความร่วมมือจากคนสองคนครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้นำมาแบ่งปันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ และเป็นแนวทางในการปรับตัวเบื้องต้นเท่านั้น ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ได้โดยเด็ดขาดครับ หากปัญหานี้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต และความสัมพันธ์ของท่านอย่างมาก การจูงมือกันไปปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพทางเพศ ก็เป็นทางเลือกที่ดีและกล้าหาญอย่างยิ่งครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เปิดใจรับฟังเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนนี้มาจนจบนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์และเป็นเหมือนแสงสว่าง ที่ช่วยให้ทุกท่านกลับมามีความหวังและความมั่นใจอีกครั้งครับ ความสุขทางเพศในวัยสูงวัย ไม่ใช่การพยายามจะย้อนกลับไปหาอดีตนะครับ แต่คือการเรียนรู้ที่จะค้นพบความสุขในบทใหม่ของชีวิต ด้วยความรักและความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ถ้าท่านชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ และคิดว่าเป็นประโยชน์ กรุณาช่วยกันกดติดตาม กดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ ไปให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใยนะครับสำหรับวันนี้ผมดิเรกต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมนะครับ หากมีปัญหาสุขภาพควรปรึกษาแพทย์เสมอครับ